ศูนย์วิทยาบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีพื้นที่ในการให้บริการครอบคลุมในสองอาคาร ประกอบด้วย อาคารสำนักงานอธิการบดีและศูนย์วิทยาบริการ และอาคารเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา หก รอบ โดยมีการจัดพื้นที่ในการให้บริการในแต่ละอาคารดังนี้ หนึ่ง อาคารสำนักงานอธิการบดีและศูนย์วิทยาบริการ มีการจัดพื้นที่ในการให้บริการดังนี้ ชั้นลอย ประกอบด้วย เคาน์เตอร์บริการยืมคืนหนังสือและวารสาร เคาน์เตอร์บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้า เพื่อให้คำแนะนำและช่วยเหลือเมื่อนักศึกษามีข้อสงสัย หรือมีปัญหาในการใช้บริการต่างๆ ภายในศูนย์วิทยาบริการ เครื่องบริการยืมคืนหนังสือด้วยตนเอง Self Check บริการแนะนำหนังสือใหม่รายสัปดาห์ บริการสืบค้นสารสนเทศด้วย iPad บริการเครื่องคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต บริการวารสารและหนังสือพิมพ์ฉบับปัจจุบัน มุมหนังสือคุณธรรม และมุมหนังสืออาเซียน ชั้นสอง ประกอบด้วย หนังสือหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบ็ดเตล็ด หรือความรู้ทั่วไป หนังสือหมวด หนึ่งร้อย ปรัชญา หนังสือหมวด สองร้อย ศาสนา ห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom บริการเครื่องคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง บริการปริ้นเอกสาร บริการสแกนเอกสาร โดยมีอัตราการให้บริการคือ พิมพ์ขาวดำแผ่นละ หนึ่ง บาท พิมพ์สีแผ่นละ สิบ บาท สแกนเอกสารหน้าละ สิบห้า บาท สอง อาคารเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา หก รอบ มีการจัดพื้นที่ให้บริการดังนี้ ชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย หนังสืออ้างอิง ได้แก่พจนานุกรม สารานุกรม นามานุกรม อักขรานุกรมชีวประวัติ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ไม่อนุญาตให้ยืมออก นักศึกษาสามารถใช้บริการได้เฉพาะภายในศูนย์วิทยาบริการเท่านั้นค่ะ หนังสือนวนิยาย เรื่องสั้น พ็อกเก็ตบุ๊ก หนังสือสำหรับเด็กและเยาวชน วารสารและหนังสือพิมพ์ฉบับล่วงเวลา ห้องละหมาด ชั้นสอง จัดเก็บและให้บริการหนังสือในหมวดต่างๆ ดังนี้ หนังสือหมวด สามร้อย สังคมศาสตร์ หนังสือหมวด สี่ร้อย ภาษาศาสตร์ หนังสือหมวด ห้าร้อย วิทยาศาสตร์ หนังสือหมวด หกร้อย วิทยาศาสตร์ประยุกต์ และมุมห้องสมุดนิติศาสตร์ ชั้น สาม จัดเก็บและให้บริการหนังสือในหมวดต่างๆ ดังนี้ หนังสือหมวด เจ็ดร้อย ศิลปกรรมและการบันเทิง หนังสือหมวด แปดร้อย วรรณคดี หนังสือหมวด เก้าร้อย ประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ และห้องหอจดหมายเหตุ ซึ่งทำหน้าที่ในการรวบรวมและจัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติความเป็นมา และผลงานของมหาวิทยาลัย ทั้งในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์และฐานข้อมูล ชั้น สี่ ให้บริการสื่อโสตทัศนวัสดุและห้องประชุม ประกอบด้วยบริการดังนี้ หนึ่ง บริการยืมคืนสื่อโสตทัศนวัสดุ นักศึกษาทุกระดับการศึกษา ทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก สามารถยืมสื่อโสตทัศนวัสดุได้ สาม รายการเป็นเวลา เจ็ด วัน อาจารย์ยืมได้ ห้า รายการเป็นเวลา เจ็ด วัน หากเกินกำหนดส่งจะคิดค่าปรับอัตรา ห้า บาท ต่อ หนึ่ง รายการต่อ หนึ่ง วัน สอง บริการชมวิดีทัศน์รายบุคคล สาม บริการชมวิดีทัศน์กลุ่มย่อยจำนวน สามถึงสี่ คน สี่ บริการห้องชมวิดีทัศน์กลุ่มจำนวน สิบสอง คน โดยระเบียบสำหรับการใช้บริการชมวิดีทัศน์ทั้งรายบุคคลและแบบกลุ่มนั้น นักศึกษาจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของห้องสมุด และรวมกลุ่มให้ได้ตามจำนวนที่ระบุในการชมวิดีทัศน์แบบกลุ่ม ห้า บริการห้องประชุมและสัมมนา หก บริการห้องค้นคว้ากลุ่ม Study Group นักศึกษาที่มีความประสงค์จะใช้บริการห้องค้นคว้ากลุ่ม สามารถติดต่อขอใช้บริการได้ที่เจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์บริการสื่อโสตทัศนวัสดุ ชั้น ห้า ประกอบด้วย ห้องบัณฑิตศึกษา จัดเก็บและให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวิทยานิพนธ์ ภาคนิพนธ์ และรายงานการวิจัย ห้องปฏิบัติธรรม หนังสือตำราวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏ สี่สิบ แห่ง โดยหนังสือในห้องนี้ไม่อนุญาตให้ยืมออกค่ะ